เดิฟ
สนับสนุนโดย Allmark Flex รถบรรทุก 4 ล้อไม่ติดเวลา คุณภาพระดับ Best in Class จาก CP Foton
กลับมาช่วงนี้ tnn ข่าวค่ำนะครับมาตามกันที่ปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 กันต่อล่าสุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับได้มีการตั้งศูนย์บริหารจัดการเรื่องของสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในลักษณะเชิงรุกขึ้นมาซึ่งตรงนี้จะต้องเข้าไปแก้ปัญหากันที่ต้นตอสาเหตุไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้จากรถยนต์เรื่องของการเผาแล้วก็การปล่อยควันออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมครับ
ค่ะศูนย์ควบคุมฝุ่น PM 2.5 ของทางกทมนะคะก็จะทำหน้าที่ติดตามแล้วก็ประเมินผลสถานการณ์ฝุ่นแล้วก็จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเป็นระยะเวลา 3 วันก่อนด้วยนะคะให้ประชาชนได้เตรียมตัวในขณะเดียวกันค่ะช่วงเช้าของวันนี้พื้นที่ 14 เขตของกรุงเทพมหานครก็เริ่มที่จะพบปัญหาฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานแล้วนะคะ
ดังนั้นต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองไว้ให้ดีนะครับวันนี้ทางด้านคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ราชการกรุงเทพมหานครได้ออกมาเปิดเผยหลังจากมีการประชุมร่วมกับคณะผู้บริหารว่าในที่ประชุมวันนี้ได้มีการรายงานสถานการณ์ภาพรวมฝุ่น PM 2.5 ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยได้มีการเปิดศูนย์ควบคุมบริหารจัดการสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ขึ้นที่ชั้น 2 ของอาคารสำนักการโยธา และถ้าหากว่าไปดูตามข้อมูลเทียบสถานการณ์ฝุ่นเมื่อปี 2563 กับ 2564 พบว่าสถานการณ์ฝุ่นค่อยๆดีขึ้นและภาพรวมในปีนี้สถานการณ์ไม่น่าจะรุนแรงแต่ยังไงก็ตามต้องดูสถานการณ์ในช่วงปลายปีประกอบการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งด้วยสำหรับปัญหาการเกิดค่าฝุ่น PM 2.5 สูงขึ้นมีอยู่ 3 ปัจจัยหลักๆครับปัจจัยแรกมาจากการเผาไหม้จากรถยนต์การเผาชีวมวลและโรงงานอุตสาหกรรมปัจจัยที่ 2 เป็นผลมาจากสภาพอากาศที่มีลักษณะเหมือนกับฝาชีครอบยิ่งในเฉพาะช่วงฤดูหนาวที่มีความกดอากาศพาดผ่านก็ทำให้ค่าฝุ่นละอองในช่วงนี้สูงขึ้นส่วนปัจจัยที่ 3 เป็นผลมาจากเรื่องของลมยิ่งในช่วงเวลานี้นะครับลมนิ่งจึงไม่สามารถพัดพาเอาฝุ่นออกจากพื้นที่กรุงเทพได้ซึ่งเรื่องของสภาพอากาศกับลมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะควบคุมได้แต่ปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ก็คือต้นตอสาเหตุของปัญหาก็คือการเผาไหม้จากรถยนต์การเผาชีวมวลในพื้นที่โล่งแล้วก็การปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆครับ
ซึ่งแนวทางนะคะทางกทมก็จะดูแลโดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะใช้มาตรการลงพื้นที่อย่างเข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องเลยนะคะทั้งการตรวจการเผาไหม้ของรถยนต์ไซต์ก่อสร้างรวมถึงพื้นที่ที่มีการขนส่งสูงด้วยค่ะโดยกทมได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะนอกจากนี้ก็ยังร่วมกับทางกรมอุตสาหกรรมตรวจสอบโรงงานที่มีความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดฝุ่นสูงจำนวน 260 แห่ง ในขณะเดียวกันค่ะมาตรการของโรงเรียนนะคะก็จะมีการชักธงตามลำดับความรุนแรงของค่าฝุ่นด้วยเพื่อจะได้เป็นการฝึกให้เด็กๆเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 กันด้วยนะคะนอกจากนี้ก็จะติดตามประเมินผลค่ะเพื่อแจ้งเตือนสถานการณ์ฝุ่นให้ประชาชนได้รับทราบล่วงหน้า 3 วันนะคะรวมทั้งได้สั่งการให้ปลัดกทมเนี่ยเตรียมพร้อมค่ะทั้งอุปกรณ์หน้ากากอนามัยเครื่องกรองอากาศด้วยนะคะเพื่อให้การดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบางด้วยค่ะ
สำหรับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับกรุงเทพมหานครได้มีการแจ้งเตือนประชาชนหลังจากพบค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงเช้าวันนี้มีแนวโน้มสูงขึ้นเพราะว่าในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 ตุลาคมกระแสลมค่อนข้างอ่อนอัตราการระบายหมุนเวียนของอากาศต่ำลงทำให้ฝุ่นไม่สามารถระบายไปไหนได้ประกอบกับการเพิ่มขึ้นของการจราจรในช่วงเช้าก็ทำให้ความเข้มข้นของค่าฝุ่นสูงขึ้นโดยพบฝุ่นละออง PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานประมาณ 14 เขตในกรุงเทพได้แก่เขตวังทองหลาง ปทุมวัน ยานนาวา คลองสาน บางกอกใหญ่ บางกอกน้อย ตลิ่งชัน ทวีวัฒนา ภาษีเจริญ หนองแขม บางบอน บางซื่อ บึงกุ่ม และก็ที่เขตบางพลัดโดยตรวจวัดค่าฝุ่นอยู่ที่ประมาณ 30-70 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งจริงๆแล้วนะครับค่า PM 2.5 ค่ามาตรฐานเฉลี่ย 24 ชั่วโมง ต้องไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะที่ในช่วงระหว่างวันที่ 25-30 ตุลาคม ช่วงเวลานี้มวลอากาศเย็นหรือว่าความกดอากาศสูงยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนดังนั้นก็จะทำให้ฝุ่นละอองต่างๆไม่สามารถลอยขึ้นสูงสู่ด้านบนได้และก็มีโอกาสสะสมได้ในปริมาณที่สูงขึ้นดังนั้นจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังและหาทางป้องกันนะครับ
ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะว่าฝุ่น PM 2.5 ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราโดยตรงด้วยเหมือนกันค่ะพูดถึงเรื่องของสุขภาพนะคะเราตามกันต่อสำหรับปัญหาการระบาดของไวรัสอีโบลาที่เริ่มกลับมาพบการระบาดในหลายประเทศของแถบแอฟริกานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งยูกันดาที่ล่าสุดมีรายงานผู้ติดเชื้อไปแล้วอย่างน้อยประมาณสัก 90 คนด้วยกันค่ะแต่ว่าสำหรับประเทศไทยทางกระทรวงสาธารณสุขยืนยันนะคะว่ายังไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสอีโบลาในประเทศไทยแล้วก็เราก็ได้เพิ่มมาตรการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าประเทศอย่างเข้มข้นตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ
โดยได้มีการเฝ้าระวังนะครับประเทศที่มีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะพาเชื้อเข้ามาระบาดในประเทศไทยโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจากแถบแอฟริกาทั้งคองโกหรือแม้แต่ยูกันดาที่พบผู้ติดเชื้อรายล่าสุดนะครับโดยเชื่อมั่นว่าแนวทางมาตรการที่เข้มงวดในการคัดกรองผู้เดินทางที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนั้นจะไม่กระทบกับบรรยากาศและภาพรวมในด้านการท่องเที่ยวไทยครับ
ค่ะเป็นมาตรการที่เราก็ปฏิบัติกันต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะสำหรับการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าประเทศทาง รักษาราชการอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะนายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์ได้กล่าวถึงสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาในประเทศทวีปแอฟริกานะคะซึ่งมีรายงานผู้ติดเชื้อตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะบอกว่าเป็นการระบาดของไวรัสอีโบลาสายพันธุ์ซูดานคือถึงแม้จำนวนผู้ป่วยเนี่ยอาจจะยังไม่มากนะคะแต่ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะซึ่งสำหรับประเทศไทยเองยืนยันไม่มีผู้ติดเชื้ออีโบลาแต่ก็ได้ยกระดับมาตรการป้องกันควบคุมการระบาดในประเทศอย่างเข้มข้นแล้วค่ะจากการตรวจสอบการข่าวนะคะพบว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศให้การระบาดครั้งนี้เป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศแต่ก็จะต้องประเมินสถานการณ์ระบาดเป็นระยะระยะต่อไปในขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีคำสั่งห้ามผู้ที่จะเดินทางจากประเทศไทยไปยังประเทศที่มีปัญหาการระบาดของโรคไวรัสอีโบลาด้วยค่ะ
ซึ่งจะย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับกรมควบคุมโรคได้ยกระดับมาตรการป้องกันที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศมาแล้วเนื่องจากว่าเชื้อไวรัสอีโบลานั้นเป็นโรคติดต่ออันตรายตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี 2558 ที่ต้องดำเนินการตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากประเทศยูกันดาทุกคนซึ่งจะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจคัดกรองด้านสุขภาพและลงทะเบียนที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศก่อนที่จะเดินทางเข้าไทย ส่วนมาตรการที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิก็จะมีการตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากประเทศอื่นในแถบแอฟริกาเช่นเดียวกันอย่างเช่นสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกซึ่งจะต้องแจ้งที่อยู่ที่ชัดเจนที่อยู่อาศัยในประเทศไทยและข้อมูลการติดต่อได้ในภายหลังนอกจากนี้คนที่เดินทางมาจากคองโกภายใน 21 วันต้องเขียนใบรายงานตัวและปฏิบัติตัวตามบัตรเตือนสุขภาพมันเฝ้าสังเกตอาการของตนเองซึ่งถ้าหากว่ามีอาการเข้าข่ายติดเชื้อต้องพิจารณาส่งตัวต่อไปตรวจสุขภาพเพิ่มที่สถาบันบำราศนราดูรต่อทันทีครับ
ส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กำชับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะคะให้นำมาตรการตรวจคัดกรองป้องกันควบคุมการระบาดของโควิด -19 เอามาใช้ในการดูแลคัดกรองและป้องกันโรคด้วยค่ะโดยมั่นใจว่าสามารถจัดการและควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสอีโบลาให้อยู่ในวงจำกัดได้ไม่กระทบกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยและภาพรวมนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่กำลังฟื้นตัวอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูพื้นที่ที่พบการระบาดมากสำหรับไวรัสอีโบลานะครับในแถบแอฟริกาซึ่งจริงๆถ้าหากว่าเจาะเฉพาะในพื้นที่ยูกันดานะครับก็จะพบว่ามีการระบาดเริ่มมารอบใหม่นี้ตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนส่วนใหญ่จะเป็นการระบาดในแถบชนบทก่อนที่จะค่อยๆลามเข้ามาถึงเมืองหลวงของประเทศยูกันดาก็คือที่เมืองกัมปาลานะครับทำให้ตอนนี้ต้องมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมก็คือใช้มาตรการจำกัดพื้นที่หรือว่าล็อกดาวน์ในจุดที่เป็นศูนย์กลางการระบาดรอบล่าสุดครับ
ค่ะสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งนะคะเนื่องจากไวรัสอีโบลาผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรงแล้วก็มีอัตราของการเสียชีวิตที่ค่อนข้างสูงด้วยค่ะคืออัตราการเสียชีวิตมากกว่า50%ด้วยซ้ำไปนะคะยกตัวอย่างเช่นที่ยูกันดา มีรายงานผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยเนี่ยมากถึง 44 คนด้วยกันค่ะ
โรคนี้ค่อนข้างน่าห่วงนะครับจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามข้อมูลต่อไปเพราะว่าอีโบลานั้นเป็นเชื้อไวรัสที่อยู่ในกลุ่มโรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสอีโบลาซึ่งเป็นโรคติดต่อที่รุนแรงพื้นที่การระบาดของโรคนี้พบส่วนใหญ่ในแถบแอฟริกาล่าสุดมีรายงานทั้งผู้ที่ติดเชื้อและก็เสียชีวิตที่ยูกันดาก่อนหน้านี้พบการระบาดในหลายประเทศทางแอฟริกามาแล้วทั้งที่ไนจีเรียไลบีเรียเซียร่าลีโอนและก็ที่กินีล่าสุดยูกันดาก็พบผู้ติดเชื้อไวรัสอีโบลาเพิ่มอีก 9 คนในกรุงกัมปาลาเมืองหลวงของยูกันดานะครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อมีอยู่ทั้งสิ้น 14 คนในรอบ 2 วันที่ผ่านมาแล้วก็ยังพบว่าในจำนวน 7 ใน 9 คนมีผลตรวจเป็นบวกและก็เป็นสมาชิกในครอบครัวของผู้เสียชีวิตรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำการรักษาผู้ติดเชื้อด้วยเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญครับทำให้รัฐมนตรีด้านสาธารณสุขของยูกันดาต้องออกมาแจ้งแล้วก็เรียกร้องให้ชาวยูกันดาเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นและถ้าหากว่ารู้ว่ามีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยต้องรีบไปรายงานตัวเพื่อตรวจคัดกรองทันทีขณะที่ทางหน่วยงานด้านสาธารณสุขของยูกันดาและองค์การอนามัยโลกได้ร่วมกันแถลงว่ามีผู้ป่วยอีโบลายืนยันแล้วไม่ต่ำกว่า 90 คนที่ยูกันดาแล้วก็คาดว่าตัวเลขผู้ป่วยน่าจะมากกว่านี้ด้วยนับตั้งแต่ที่เริ่มการระบาดรอบใหม่ส่งผลทำให้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย 44 คน ถ้าไปดูข้อมูลอย่างละเอียดสำหรับไวรัสอีโบลานะครับจะแบ่งแยกออกมาเป็นทั้งหมด 5 สายพันธุ์ด้วยกันมีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงสำหรับผู้ติดเชื้ออีโบลาและก็ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตไปมากกว่าครึ่งหนึ่งสำหรับจำนวนผู้ป่วยโดยสายพันธุ์ที่พบการระบาดตอนนี้ในประเทศยูกันดาเป็นสายพันธุ์ซูดานซึ่งถือว่ามีความรุนแรงเป็นอันดับ 2 อัตราการเสียชีวิตจะอยู่ที่ร้อยละ 53 หรือว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้ป่วยส่วนสายพันธุ์ที่รุนแรงที่สุดก็คือสายพันธุ์ซาอีนะครับพบการระบาดครั้งแรกเมื่อปี 2559 สายพันธุ์ซาอีจะมีอัตราการเสียชีวิตมากถึงร้อยละ 63 ส่วนอีก 3 สายพันธุ์ที่เหลือพบว่า 2 สายพันธุ์จะพบการติดเชื้อในลิงส่วนใหญ่ได้แก่สายพันธุ์เลสตันกับสายพันธุ์โกตดิวัวส่วนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ชื่อว่าสายพันธุ์บุนดีบูเกียวพบผู้ติดเชื้อครั้งแรกในคนเมื่อปี 2550 ครับ
สำหรับไวรัสอีโบลานะคะก็จริงๆสามารถติดต่อได้หลายช่องทางเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นการสัมผัสโดยตรงกับเลือดสารคัดหลั่งหรือของเหลวของผู้ป่วยนะคะรวมไปถึงการสัมผัสโดยตรงกับร่างกายของผู้เสียชีวิตเพราะว่าไวรัสเนี่ยมันอยู่ในร่างกายได้นานค่ะถึงแม้ว่าผู้ป่วยจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะคะนอกจากนี้ยังสามารถติดเชื้ออีโบลาได้จากการสัมผัสหรือว่าการกินสัตว์ป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกค้างคาวหรือว่าลิงต่างๆนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถแพร่ระบาดได้ผ่านทางบาดแผล หรือเยื่อเมือกได้ด้วยค่ะในขณะที่อาการของการรับเชื้อหรือผู้ป่วยอีโบลานะคะก็จะมีระยะฟักตัวก่อนแสดงอาการ 21 วัน อาการของโรคเนี่ยมีตั้งแต่ระยะเริ่มต้นไปจนถึงระยะสุดท้าย หรืออาการที่รุนแรงค่ะยกตัวอย่างเช่นมีอาการไข้ขึ้นสูงเฉียบพลันปวดศีรษะมีการปวดข้อปวดกล้ามเนื้อเจ็บคออาเจียนซึ่งถือเป็นระยะเริ่มต้นของโรคนะคะหลังจากนั้นก็จะมีอาการที่หนักขึ้นตามมาค่ะไม่ว่าจะเป็นอาการท้องเสียอ่อนเพลียมีผื่นแดงเลือดออกที่ตาจมูกและปากนะคะรวมถึงเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดต่ำตับและไตล้มเหลวจนกระทั่งเสียชีวิตในท้ายที่สุดค่ะสำหรับแนวทางของการรักษาไวรัสอีโบลายังไม่ได้มีการรักษาที่เฉพาะเจาะจงนะคะแต่ว่าแนวทางสำคัญก็คือจะต้องคัดแยกผู้ป่วยและรักษาไปตามอาการค่ะยกตัวอย่างเช่นการให้น้ำเกลือให้ยาแก้ปวดลดไข้การรักษาระดับความดันของโลหิตการถ่ายเลือดหรือว่าการให้เลือดนะคะส่วนแนวทางของการป้องกันค่ะก็จะต้องหลีกเลี่ยงการไปใกล้ชิดผู้ป่วยที่มีอาการไอหรือจามหลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์ป่าที่อาจจะมีเชื้อปนเปื้อนนะคะยกตัวอย่างเช่นค้างคาวแล้วก็ลิงนี่แหละแล้วก็ป้องกันตนเองเมื่อต้องไปสัมผัสสัตว์และไม่ควรจะรับประทานเนื้อสัตว์ที่ยังไม่ได้ปรุงสุกนั่นเองค่ะ
นี่คือข้อมูลอาการป่วยของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสอีโบลาแล้วก็เรื่องของสายพันธุ์ต่างๆซึ่งตอนนี้พบการระบาดมากที่สุดในแถบแอฟริกาหลายประเทศนะครับแต่ยังไม่พบในประเทศไทยเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันเลยครับกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวกันต่อครับ
สักครู่ค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืดแก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา